เก๋ไม่ได้รีวิวขนมของตัวเองเลยนะ ของว่าง ไม่ของไม่ใช่ของว่างสิ เราไม่กินของว่างคือ เราจะกินในมื้ออาหารนะคะ ก่อนหน้านั้นที่เก๋ว่าเก๋ไปซื้อกล้วยดิบมาแล้วก็มาเนี่ยฝานเนาะ นี่ค่ะ เก๋ฝานตากแห้งแล้วก็ใส่โหลนะ จะหมดแล้ว เหลือเนี่ย เหลือแค่เนี้ยกล้วยหวีหนึ่ง กินไปได้ กินไปสามวันแล้วนะคะ กินหลังกิน คือคนทานคีโตเขาจะไม่กินจุกจิกเนาะ ก็คือจะกินรวมกันในมื้อ ก็เก๋กินท้าย กินอะไรเป็นแบบออเดิร์ฟนะคะ คือกินหลังกินข้าวเนาะ แล้วก็กินกับเนี่ย อันนี้คือแยมถั่วอัลมอนด์นะคะ ตัวนี้คนทานคีโตกินได้ <laughs> อยากจะบอกว่ามันฟินมาก คือกล้วยกล้วยดิบเนี่ย ถ้ามันไม่ได้ผ่านความร้อนมันยังมันไม่ใช่แป้งยังไม่เป็นแป้งนะคะ แต่ว่าถ้ากล้วยดิบนี้เอาไปย่างอะไรแบบเนี้ย หรือว่าเป็นกล้วยสุกอย่างเงี้ย คือมันจะกลายเป็นแป้งละ คนทานคีโตก็จะไม่กินนะคะ ก็จะนับเป็นคาร์บ เนี่ย <laughs> ฟินมากเลยนะคะ อารมณ์ประมาณกินมันมันฝรั่งจิ้มกับเนยอะไรอย่างนั้นอะแต่มันก็มันมันไม่เหมือนมันฝรั่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันก็ยังเป็นกล้วยแบบเออ อยากจะบอกว่ามันฟินสุดๆ <laughs> เดี๋ยวเก๋ไปหาไปหาไปหาซื้อกล้วยอีกนะคะเนี่ย เดี๋ยวไปหาซื้อกล้วยอีก แยมกระปุกที่สอง กล้วยหนึ่งหวีกับแยมสองกระปุกนะคะ กินอยู่สามสี่วัน ตอนนี้ไม่ได้ทำขนมปังไม่ได้ทำอะไรเลย แป้ง แป้งโอ๊ตไฟเบอร์มาแล้ว สามารถทำขนมปังได้แล้ว แต่ว่ายังฟินกับไอ้นี่อยู่ ยังมีขนมตัวนี้อยู่ ก็เลย ก็เลยไม่ไม่ได้ทำขนมปังนะคะ สำหรับคนที่ชอบกินขนมมันเกนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน มาค่ะ มื้อเช้าของวันที่สิบเก้า อุ๊ย อุ๊ย ได้ยินไหม เสียงท้องร้อง <laughs> เสียงท้อง เสียงท้องร้องยังกับฟ้าผ่าเลย <laughs> เช้าวันที่สิบเก้าที่ไม่ได้กินข้าวนะคะทุกคน วันนี้ก็นี่ผัดกิมจิ ที่ผัดเมื่อวาน ผักดองที่คุณป้าให้มานะคะ ผักกาดดอง แล้วก็ผัดคะน้า แล้วก็ไข่สองใบ มาค่ะ ทุกคน ทานมื้อเช้ากันค่ะ